สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องJAIJAI125นะครับ วันนี้เราจะมาดูการแย่งฟาร์มระหว่างผลแสงและผลความมืดนะครับ ผลความมืดก็คือติวนั่นเอง ซึ่งอันนี้เขาฟาร์มอยู่เกาะลอยฟ้านะครับ ฟาร์มอยู่จุดเดียวกันครับ ผลแสงและเกิดการประทะกันขึ้นนะครับ มาดูกันซิว่าใครจะชนะครับเป็นขอบสนามที่มาจากโลก2นะครับ มายืนดู เรียบร้อยโดนไป1นัดครับ ครึ่งหลอด อ้าว แดงแล้วแดงแล้วจะทำไงติว อ้าว Black Hole ครับ Black Hole ไม่โดน แต่หนีได้อยู่ ผมเดินตามครับตอนนี้ พยายามเดี๋ยวตาม ตอนนี้เขาเหมือนจะจู๊อยู่ในหญ้านะครับ รอเลือดรี ข้อดีของติวนะครับก็คือสามารถล็อกผลแสงไว้ได้ แต่ผลแสงข้อดีมันคือแรงมากๆ ผลแสงคนนี้เหมือนจะเวลมากกว่าติวเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะไม่ต่างกันมาก ครับแล้วเวียงไปแล้วเอาเวียงผมไปด้วย เอาดูซิว่าใครจะรอด ใครจะอยู่ใครจะไป ทุ่มลงมาไม่โดนอีกแล้ว โดนผมอย่างเดียว ตอนนี้กำลังเกิดการไล่ล่าขึ้นครับ ผลแสงวิ่งไล่ แต่โดนตรึงเอาไว้อีกแล้ว แล้วก็กระเด็นไปเลย แต่ไม่ตกเกาะครับ ผลแสงบินได้อยู่แล้วนะ จะไงยังไงอย่างนี้ เอาผลแสงหายไปไหน ผลแสงหายไปไหนไม่รู้ จะโผล่มาข้างหลังหรือเปล่า ตอนนี้ยังดูวัดเชิงกันอยู่ครับ ว่าจะมาทางไหน ไปละไปละ เอาตกแมป นั่นนี่ครับ เจอกันเรียบร้อย ตรึงกระชาก ก็เสียความมืดครับ damage มันจะน้อย ถ้ายังไม่ได้เอาอีก ตอนนี้เหมือนกับว่า ติวจะเน้นจูบอย่างเดียวนะครับ ไม่บวก เอามาบวกกันแล้ว อ้าว เหมือนจะมีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ มีผลมากๆเข้ามายุ่ง แบบนี้ต้องจัดการดีไหมเนี่ย แต่น่าจะยิงไม่โดนหรอก ปล่อยไปดีกว่า ตอนนี้เลือดโลคู่ครับ แดงคู่ แดงคู่ อะไรเอาผักวิก ดูซิว่าใครจะชนะครับ กระโดดตามไปเข้าหญ้าจูบจูบกันอยู่ครับ ข้อดีผลแสงนะผิวมาก ยังหนีครับ เหมือนจะรอลื่นลีในหญ้าอีกแล้วนะครับ เขาจะใช้หญ้าเป็นที่กำบังและที่ซ่อน เอาครั้งนี้ระเบิดโดนนะครับ แต่ก็โดนฝนดาวตกกันโลมากๆคู่แล้วครับตอนนี้ ถ้าผลแสงยิง1ช็อตคือติวตายแน่นอน จะโดนหรือเปล่า ไม่โดนนะครับ เอาติวดูดได้ดูดได้ เอาแต่ไม่ตาย ไม่ตายครับ เอาไงจูบเข้าหญ้าต่อ รีเลือดก่อนไหม เอาตึงไม่โดนครับตึงโดนผมแทนเอาไปไฟกันในหมอกซะแล้ว ตอนนี้มันจะจูบอีกรอบนะครับ มันจะสับกันไม่โดนนะ เลือดแดงๆกันทั้งคู่เลย ดูเหมือนตอนนี้ผลแสงจะหนีนะครับไม่ให้หนี ปิง เรียบร้อยครับสรุปติวชนะนะครับได้ที่ฟาร์มที่ไปแต่ผมก็ ผู้ชนะคือติวนะครับไปละสวัสดีครับ